เป้อารักษ์เปิดมุมมองการแต่งงานชี้อาจไม่จำเป็นสำหรับทุกคน เพราะต้องมาเล่นภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เลยทำให้เป้อารักษ์อมรสุภสิริได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนและสัมผัสชีวิตของผู้ถูกคุมขังในเรือนจำ ได้ไปร้องเพลงและสร้างกำลังใจซึ่งเจ้าตัวได้บอกเล่าว่า เราเข้าไปได้เห็นสภาพจริงๆของพี่น้องในนั้นในปัจจุบันมันก็เศร้าอยากให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ข้างในมากๆครับ เขาเคยทำผิดมาก็ต้องรับกรรมเราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขขึ้นในหนึ่งวันไม่มากก็น้อยครับ วันนั้นก็ไปแจกของด้วยไปกับเนรมิตหนังไปกันหลายคนได้ร้องเพลงแล้วได้ดูคอนเสิร์ตพี่แหลม สมพลรุ่งพานิชสนุกมากครับ แต่ก็ทำให้ได้เห็นว่าคนที่อยู่ข้างในไม่ได้รับสารในปัจจุบันทันด่วน ทุกอย่างโดนกรองมาแล้วแม้แต่ละครของตนเองที่ได้ดูก็จะเป็นละครเก่าที่ถูกนำมาฉายให้ชม แปลกใจมากเพราะว่าเรื่องที่รู้จักเราจากข้างในนั้น กลับกลายเป็นตกกระไดหัวใจพลอยโจร เล่นเป็นนายอำเภอก็เรียกผมว่านายอำเภอครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้นานมากประมาณ สี่ถึงห้า ปีแปลกใจ เพราะว่าในเรื่องนั้นข้างนอกไม่ได้มีคนพูดถึงเรื่องนั้นครับ ทั้งนี้เมื่อถามว่าได้ข้อคิดอะไรบ้าง เป้อารักษ์ก็เผยว่าเราต้องใช้ชีวิตในทุกวันพอเราอายุเกิน สิบแปด แล้วเนี่ยความผิดพลาดเราไม่มีข้ออ้างแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเพศใดเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ เพราะว่าข้างในนั้นไม่สนุกเลยครับ ถ้าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ที่เหมาะกับการอยู่อาศัย และเมื่อถามถึงเรื่องหัวใจที่ตอนนี้อยู่ในช่วงวัยเลขสี่ที่เพื่อนและคนรอบตัวส่วนใหญ่แต่งงานสร้างครอบครัวแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มเป้อารักษ์ซึ่งไปร่วมยินดีงานวิวาห์บ่อยจนชิน แต่เจ้าตัวก็ชัดเจนกับตนเองมาตลอดว่าการแต่งงานอาจไม่จำเป็นสำหรับทุกคน ผมยังไม่มีแผนเลยครับ มันแล้วแต่จังหวะโอกาสของแต่ละคนจริงๆดีใจด้วยกับคนที่มีครอบครัวที่รัก ผมยังชัดเจนถ้าจะแต่งงานเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกนะครับ กับสถานะหัวใจตอนนี้ก็มีพูดคุยครับ แต่ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าจะมาประกาศให้พี่ๆรู้ได้ และใช่ครับมีแฟนแล้ว เมื่อถามว่าแฟนของเป้เป็นคนแบบไหน เจ้าตัวก็ว่าน่ารักมากและชนะใจเราจากความเป็นคนง่ายๆของเขา ความง่ายสำคัญครับ เพราะว่าชีวิตเรายากอยู่แล้ว พอยิ่งง่ายยิ่งดีครับ เราไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นกันเลย ไม่สำคัญในตอนนี้สำหรับเขาสำหรับผมก็เช่นเดียวกัน ง่ายๆเข้าใจกัน